ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผม WangZiJao เนาะก็ห่างหายกันไปนานเลยกับคลิปสร้างบ้านในเกม Minecraft เนาะในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาสร้างบ้านสไตล์ modern ในป่าชายเลนกันนะครับนี่ใช่ป่าชายเลนหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะถ้าทุกคนรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่ามันคือป่าอะไรแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช่ป่าชายเลนแหละเพราะว่าผมไม่ได้ตามแผนในการอัปเดต Minecraft เลยนะก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะถ้ามือว่างก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะก็ไปรับชมกันเลยครับว่าคลิปสร้างบ้านเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปกันเลยก่อนอื่นก็ของที่จะเตรียมก็มีประมาณนี้นะก็จะมี deepslate แล้วก็ไม้จากต้นป่าชายเลนอะต้นอะไรไม่รู้ต้นโกงกางมั้งแล้วก็บล็อกดินเหนียวนะบล็อกนี้ก็น่าจะได้มาจากดินก้อนดำๆเนี่ยแล้วก็ไป craft กับฟางก็จะได้บล็อกดินเหนียวนี้มามั้ง mud block ก็ก่อนอื่นก็นี่นะเดี๋ยวผมวางโครงบ้านไว้เรียบร้อยละเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันสร้างยังไงเพราะว่า อันเนี้ยผมมันเป็นเสาที่อยู่ใต้น้ำนะผมขี้เกียจแบบมานั่งวางให้ทุกคนดูแล้วก็มันจะเสียเวลานะก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนวางบล็อกยาวมาทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ6บล็อก1 2 3 4 5 6นี่ประมาณนี้แล้วก็วางยาวกลับเข้าไปอีก6บล็อกนับบล็อกนี้เข้าไปด้วยนะครับก็กลายเป็น1 2 3 4 5 6 7จะได้เป็น7คูณ6ใช่ไหมแล้วก็ถัดมาอีกบล็อกหนึ่งให้วางบล็อกอะไรก็ได้บล็อกทั้งหมดเนี่ยทุกคนจะใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะแต่ในที่นี้ผม generate มาแล้วก็เกิดในป่าชายเลนพอดีเนาะผมก็เลยจะใช้วัสดุอุปกรณ์จากป่าชายเลนนี้นะฮะบล็อก deepslate เนี่ยก็ขุดไปลึกๆเดี๋ยวก็เจอเนาะก็วางไว้1วางออกมาอีก1 2 3 4แล้วก็วางกลับเข้าไปก็จะได้เป็นแบบลักษณะตัว C แบบนี้นะฮะทำทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันแล้วก็ถัดมาอีก2บล็อกนับจากบล็อกนี้1 1 2นี่แล้วก็วางเป็นบล็อก mud ดินเหนียวนี่ประมาณนี้แล้วก็เว้น1บล็อกตรงนี้เว้นไว้3บล็อกนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันเลยก็จะได้เป็นโครงบ้านที่เป็นลักษณะหน้าตาที่เป็นแบบนี้ที่ด้านล่างผมอาจจะทำเป็นแบบห้องเอาไว้ดูสำหรับปลาอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะก่อนอื่นก็วางบล็อกไม้สูงขึ้น3บล็อกเลยนะฮะ นี่ นับจากด้านล่างด้วย อ่ะก็เป็น3บล็อกแบบนี้แล้วตรงนี้ก็วางไปด้วยนะฮะ ตรงนี้จะวางสูงขึ้นเป็น8บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่เป็นแบบนี้นะ7 8นี่แบบนี้แล้วตรงนี้วาง1บล็อกแล้วก็เว้นไว้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็วางปิดเป็นหลังคาไปเลย อ่ะฮะจะได้เป็นประมาณนี้แล้วใช่ไหมทำทั้งสองฝั่งเนาะมาทำฝั่งนี้ด้วย นี่ไงวิศวกะ ตรงนี้ก็เว้น1บล็อกเหมือนกับฝั่งโน้นเลยนะฮะ จะเอาไว้ใส่เป็นกระจกเนาะ ก็วางเชื่อมต่อกันไปเลยแบบนี้ มันก็จะได้เป็นลักษณะโครงบ้านประมาณนี้แล้วเนาะพอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็เอ้ยตรงนี้ผมลืมบอกไปทุกคนฮะวาง สูงขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งก็ ถ้านับจากเหนือน้ำเนาะต้องนับจากเหนือน้ำนะสูงขึ้นไป3บล็อกผมพูดผิดนะเมื่อกี้พอทุกคนได้โครงบ้านประมาณนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็เราจะมาสร้างกันต่อเลยก็ตรงนี้ก็วางเป็นบันไดกลับหัว ผมใช้เป็นบันไดบล็อกดินเหนียวนะฮะแล้วก็วางตรงนี้ให้มันดูเหมือนโค้งเนาะได้กลับหัวแล้วก็บล็อกดินเหนียวสูง2บล็อก1 2แบบแล้วก็เป็นบันไดได้กลับหัวบันไดอีกบล็อกหนึ่งแล้วตรงนี้ก็วางให้มัน หันหน้ามาหาเราเนี่ยฮะแบบนี้ อันนี้ให้แปะกับตรงนี้เลยแล้วตรงนี้ก็วางล้อมมาเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ทำเหมือนกันนะฮะทำทั้งสองฝั่งเลยก็เป็นบันได ได้กลับหัว บล็อก ดินเหนียว2บล็อกก็เป็น ต้นไม้บางอ่ะแป๊บนึงนะ ได้กลับหัวได้ก็วางให้มันหันหน้าออกมาเหมือนเดิมนี่ ก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วเนาะพอทุกคนได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเชื่อมกันเลยนะ ก็ได้เป็นประมาณนี้แล้วใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็อาจจะวางเป็น บล็อกดินเหนียวเนาะไม่งั้นก็อนาคตผมอาจจะแก้เป็นหน้าต่างก็ได้นะทำเป็นกระจกใส่นะแต่ตอนนี้ผมขอวางเป็นแบบนี้ก่อนฮะก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วใช่ไหมแล้วด้านบนก็วางบล็อกดินเหนียวแบบนี้บริกวางปิดไปเลย พอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ใช้เป็นบล็อกไม้อะไรดีเอ่ยคือบล็อกไม้มันสีแดงแล้วผมเอาสีขาวตัดดีกว่าเป็นบล็อกไม้เป็นบล็อกไม้ birch นี่ผมจะวางตัดสีนะบ้านมันจะได้แบบมีหลายสีสันหน่อยเนาะแล้วก็อีกแถวหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่เนาะเราก็ทำทั้งสองฝั่งเลยนะฮะหน้าหลัง นี่แบบนี้ นี่ด้วยนี่หน้าตามันก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะอุ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะหายไปอะอ๋อประทานอภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เคลียร์สถานที่ไว้เนาะผมมาถึงผมก็ถ่ายเลยอะแล้วก็วางฝั่งนี้ด้วยนะฮะ นี่ด้านหลังด้วย แล้วก็บันไดไม้ birch มาวางเนาะ บ้านมันก็จะได้ดูมีหลายสีสันด้วย ผมว่าสวยดีนะสีมันตัดกันได้สวยมากเลยแล้วด้านบนก็ใส่เป็นบันไดกลับหัว ทำอีกฝั่งด้วยนะทำทั้งสองฝั่งเลย นี่ ลักษณะหน้าตาที่เป็นประมาณนี้ในส่วนของทางฝั่งนี้ก็วางบล็อกดินเหนียวสูงไป7บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7จะเตี้ยกว่าบล็อกหลังคาตัวนี้บล็อกหนึ่งเนาะทำทุกเสาเลยนะฮะ7บล็อก เราวางแบบพอวางแบบนี้เสร็จแล้วก็ใช้บันไดบล็อกดินเหนียวเนาะ แล้วก็วางเชื่อมกันเลยนี่ ในส่วนของตรงนี้ผมคิดว่าเอาเป็นบล็อกไม้ของนี้ก็ได้ วางขั้นกลางไว้แบบต้องแต่ละเสาพอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ผมว่าเอาเป็นสแลบจะสวยไหมเอ่ย ฮะ มองด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้ สวยสวยสวยผมว่าสวยอยู่ ไม่เอา เอาเป็นบล็อกไม้ birch สีนี้มัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ slab ไม้ birch ก็ได้เป็นลักษณะหน้าตาที่เป็นประมาณนี้ใช้ได้โหทางเข้าผมย้ายฝั่งทันไหมเนี่ยเป็นฝั่งนี้ก็ได้นะต้นไม้มันได้ไม่บังด้วย แล้วตรงนี้ก็ผมอาจจะวางเป็น slab deepslate ก็ได้นะด้านบนนี้ก็วางเป็น slab deepslate ไปนะก็ตกแต่งไปเลยแล้วกันนี่ไม่ใช่เถาวัลย์เลยก็วางเข้าไปมา สวยนะสวยนะก็สวยดีแหละแบบนี้ก็จะได้แบบสไตล์ modern หน่อยแหละ นี่สไตล์ modern ก็นี่แหละประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาทำเป็นอันนี้เนาะทำเป็นทางเข้าบ้านกันเข้าบ้านฝั่งไหนก็มีค่าเท่ากันนะผมมาฝั่งนี้แล้วกันต่อไปก็เป็นบันไดทางเข้าเนาะก็ดูกลมกลืนกันไปเป็นบันไดบล็อกไม้ birch นะวางไว้แบบนี้ถ้าใครจะสร้างตามผมก็ทำแบบนี้เลย ตรงนี้เอา อะไรจะได้กี่ขั้นเอ่ยก็ได้ประมาณนี้เนาะก็วางปิดไปก่อน ด้านใต้นี่ก็ถมไปเลยนะฮะถึงฝั่งนี้ก็จะทำเป็นสองขึ้นสองฝั่งดีกว่า อันนี้ขึ้นสองฝั่งขึ้นทางไหนก็ได้เข้าทางไหนก็ได้แล้วในส่วนของตรงนี้ก็ บล็อกไม้ birch หรอเอาเปล่าเอาก็ได้นะก็วางไว้แบบนี้สีบ้านก็ได้ดูตัดกันอันนี้ก็จะเหมือนเป็นบ้านแบบพรมแดงเนาะอันในส่วนตรงนี้ก็ ลวงส่วนของตรงนี้ผมจะวางเป็นบล็อกดินเหนียว วางเป็นเสาขึ้นแบบนี้ก่อนนี่แบบนี้เว้นอีกบล็อกนึง ก็จะใส่กระจกก็แหละผมคิดว่าน่าจะใส่กระจกเนาะ ผมมาทางเข้าติดฝั่งนี้เลยดีกว่าเปล่าคิดก่อน ไม่เอา แบบนี้เหรอ สวยอะ นี่วางแปะกันไปเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า นี่ อ่ะฮะ แล้วตรงนี้ก็วางเป็นบันไดลงมาเนาะ วางเป็นบล็อกก็ได้ จะได้เป็นประมาณนี้แล้วเนาะสวย ว่ามันไม่เข้ากันเอาเป็นบล็อกนี้เลยก็ไม่เข้ากันอีกบล็อกไม้ birch เป็นแบบ ในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางลงไปใต้บ้าน บ้านเราก็จะสูงแบบชั้นครึ่งนิดๆก็ส่วนตรงนี้ได้มาแบบนี้ก็วางปิดไปเลยแล้วกันเป็นแบบนี้ ก็จะได้เป็น ทางเข้าที่แบบดูดีหน่อย ก็ได้เป็นทางขึ้นแบบสองทางแบบนี้นะ ไม่ดีอ่ะนี่เป็นประตูสองอันก็ได้ ก็ถมบล็อกดินลงมาให้เป็นประตูเนาะ นี่ก็ใส่เป็นประตูนี่ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ มันติดอ่ะ นี่ขึ้นมาเป็นประมาณนี้นี่ก็เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะผมก็จะถมไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งอะไรเดี๋ยวก็ค่อยดูกันอีกทีแล้วกันตอนนี้ผมเป็นประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้นี่ผมว่าอุ้ยอ๋อเพราะว่าทำไมรู้สึกว่าลึกจังอันนี้ผมว่าวางเป็น ทางเดียวดีกว่าขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้ นี่ผมว่าเป็นทางเดียวดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลือง ประมาณนี้ นี่ใส่เป็นหน้าต่างประมาณนี้เนาะ พอตรงนี้ใส่ประตูเสร็จแล้วก็ตรงนี้ ไงดีอะ ใส่กระถางเหรอโห ผมก็ลืมศัพท์ภาษาอังกฤษไปแล้วด้วยอ่ะกันนะ Crafting table เอาไว้ก่อนเฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคนกระถางต้องมานั่งไล่คาบอีกปะเนี่ยใส่ไปแล้วก็ใส่เป็นต้นอะไรได้บ้างอะได้พอได้ใส่เป็นต้นแล้วก็เป็นนี่ก็ได้นะต้นไม้ไปก็เป็นเทิร์นไม่ใช่ดิไม่ใช่ตะเกียงเขียนไงนะผมลืม นี่ไง lantern นี่ก็วางเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็ตกแต่งเป็นห้องอะไรก็ได้นะ ในส่วนตรงนี้ก็จะวางเป็นเอาเป็นห้องนอนเราดีกว่า ก็จะใช้เป็นบล็อกดินเหนียวมั้งเดี๋ยวผมก็ลองตกแต่งดูนะ เดี๋ยวตรงนี้อันนี้ผมอาจจะไม่อธิบายแล้วนะ ก็เดี๋ยวเข้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมทานสคริปต์ให้ดูนะครับว่าผมตกแต่งเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวเริ่มตกแต่งกันเลยนะฮะ ในตอนนี้ผมก็ตกแต่งบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูบ้านก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชม insert สวยๆกันนะครับก็นี่นะก็จะเป็นทางเข้าบ้านเราเนาะอาจจะเข้าลำบากหน่อยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านของเราเนาะก็จะมี2ฝั่งนะฮะก็นี่แหละประมาณนี้ก็นี่นะก็ทางเข้าเราก็เดินเข้าบ้านมาประมาณนี้อันนี้ก็เป็นทางลงบ้านเนาะส่วนตรงนี้ผมก็ขี้เกียจตกแต่งแล้วนะฮะก็ทุกคนอยากตกแต่งเอาไว้เป็นแบบห้องนั่งเล่นเอาไว้เป็นห้องทำอะไรก็ได้นะเดินลงมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรานี่ก็เป็นในส่วนของห้องนอนเนาะตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าไว้เก็บ แล้วก็ผมก็จะตัดตอนนี้ผมตกแต่งให้ทุกคนดูด้วยนะแต่ก็จะเป็นแบบ timelapse เนาะมันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคลิปนะฮะแล้วก็เดินลงมาแบบนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องลับใต้ห้องนอนเรานะฮะก็เปิดประตูลงไปตรงบันไดมาก็จะมีห้องเก็บของที่ทับปรุงยาต่างๆนะนี่ก็จะมีที่ปรุงยาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบชั้นวางของเนาะก็จะมีโต๊ะคราฟเตาเผาอะไรที่แบบเยอะพอสมควรอ่ะฮะก็เป็นแบบบ้านที่ใช้ได้เลยผมสำหรับผมก็ดูหรูหราเลยนะฮะก็เสร็จแล้วเนาะสำหรับบ้าน Modern ที่สร้างในป่าชายเลนนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปรับชม insert สวยๆกันเนาะก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับบ้าน Modern ในป่าชายเลนเนี่ยเนาะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะแล้วก็ ถ้าทุกคนมีข้อติชมอะไรว่าผมสร้างเร็วเกินไปผมพูดไม่ค่อยเข้าใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วถ้าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปสร้างบ้านเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับ มีทั้งเติมเกม เติมเงินมือถือ บัตรเติมเงินราคาถูก จ่ายได้ทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet และอีกหลายช่องทาง มีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง จะเติมเกมเติมเงินมือถือ นึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม